โจ๊กมาอีกแล้วค่ะ มื้อนี้นะคะทำโจ๊กอีกแล้วค่ะ หม้อใหญ่ๆเลยทีเดียวค่ะ ขั้นตอนการทำโจ๊กก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เราก็เลือกเอาข้าวที่นิ่มๆ ข้าวหอมมะลิ หรือว่าปลายข้าวนะคะ ก็หม้อนี้ก็กำมือใหญ่ๆเลยค่ะ พอต้มสุกข้าวแตกนะคะ ข้าวเริ่มแตกก็ได้หม้อประมาณนี้เลยค่ะ เต็มหม้อเลย เห็นไหมคะ
คุณพิมคะ ก้อนหินนี่
โจ๊กไก่ใส่ไข่ค่ะ
ใหญ่ประมาณหนึ่งแล้วกันค่ะ โอเคค่ะ
เราก็ เลือกทำในสิ่งที่อะไรที่เราชอบ เราก็จะทำอันนั้นบ่อยๆนะคะ อย่างเช่น โจ๊กนี่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ทานแทบทุกวันเลยนะคะ เมื่อก่อนนี้ก็จะซื้อแบบเป็นซองมาเก็บไว้นะคะ ซองก็เป็นซองก็หมดแล้วนะคะ ซองก็ทานได้คนเดียวนะคะ ทีนี้แต่ถ้าเกิดเราต้มเนี่ยกำมือใหญ่ๆนี่ก็ทานได้ทั้งบ้านเลยนะคะ ทานได้ก็ 3-4 คนเลยทีเดียวค่ะ เนี่ยโจ๊ก ข้าวก็เริ่มแตกแล้วค่ะ พอข้าวเริ่มแตกเราก็ใส่ไก่ใส่ เรามีอะไรใส่เราก็ใส่นะคะ จะทำโจ๊กไก่หรือโจ๊กหมูก็ได้นะคะ แต่บ้านเราทำโจ๊กไก่ค่ะ
ก็จะมีน้ำจืดใช้ล่ะ
น่าทานไหมคะ
นี่ไม่เคยเรียนเลยนะ
ใส่ไก่ลงไปแล้วก็เติมเครื่องปรุงก็จะมีใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือลงไป แล้วก็ เติมด้วย ซีอิ๊วขาวค่ะ พอซีอิ๊วขาวเสร็จ ก่อนที่เราจะวาง เราก็จะเตาะไข่ใส่ค่ะ ก็ไข่ก็คือเราจะทำให้เป็นลูกๆอย่างนี้ หรือว่าต้อง แล้วก็ลูกๆเราก็มีนะคะ แล้วก็เราก็ตีให้แตกเพื่อที่ ไข่เขาก็จะได้ ปนทั่วถึงกับข้าวต้มของเรานะคะ เราก็จะมีทั้งเป็นลูกแล้วก็ข้าว ทั้งที่โจ๊กแตกด้วยนะคะ พอข้าวโจ๊กกับข้าวเข้ากันแล้วมันก็ดูน่าทานไหมคะ นี่น่าทานมากๆเลยนะคะ ก่อนที่เราจะวางเราก็เติม ผัก ต้นหอมโรยนะคะ เพื่อความสวยงาม แล้วเครื่องเคียงของเราก็จะมีขิง มีขิง มี ขิง มีหอม ต้นหอมนะคะ แล้วก็ น้ำส้มสายชู ที่เอาไว้ปรุงเครื่องต่างหากนะคะ พริกนะคะ อันนี้เราก็ต้มไว้อย่างนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะคะ ต้ม ต้มโจ๊กนะคะ โจ๊กนี่เด็กก็ทานได้นะคะ ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่เราก็จะมีพริก มีน้ำส้มไว้ปรุงทีหลังนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ชอบในสิ่งที่ทำ ทำในสิ่งที่ชอบทานนะคะ ทานแล้วมีความสุขก็ทำไปเลยค่ะ